มาที่เรื่องที่เกี่ยวกับสหรัฐกับตุรกีบ้าง
ครับ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี่มีการพัฒนารุดหน้าอย่างรวดเร็ว
อือฮึ ใช่
แต่ว่าทางรัฐบาลกรุงวอชิงตันมีข้อเสนอให้ตุรกีเนี่ยสามารถที่จะซื้อเครื่องบินรบไอพ่นรุ่นใหม่ F-35 ได้แล้ว หากว่าตุรกีจะยอมส่งระบบป้องกันขีปนาวุธ S-400 ที่ซื้อมาจากรัสเซียให้กับประเทศอื่น
ครับ
ซึ่งอาวุธดังกล่าวเนี่ยก็ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับรัสเซียนั่นเองนะคะ และเรื่องนี้คุณทรงพจน์ก็เรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าว VOA Doreen Jones ที่รายงานส่งตรงมาจากนครอิสตันบูลมานำเสนอวันนี้ค่ะ
ครับ ครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องบินรบ F-35 เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า
อืม
เรียกว่าเป็นเครื่องบินล่องหน คือตรวจจับเรดาร์ได้ยากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสหรัฐเนี่ยขายให้กับหลายประเทศนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยที่จะขายให้ตุรกีแต่ก็ปฏิเสธไป เพราะว่ารัฐบาลกรุงอังการาเนี่ยนะฮะตัดสินใจไปซื้อระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-400 ของรัสเซียแทน ซึ่งทางกรุงวอชิงตันบอกว่าจะเป็นภัยต่อเทคโนโลยีของเครื่องบิน F-35 ที่ว่านี้นะครับ แต่ในการเยือนนครอิสตันบูลเมื่อเดือนที่แล้ว รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐวิกตอเรียนูแลนด์ได้เสนอปัดฝุ่นโครงการขายเครื่องบินรบ F-35 ให้ตุรกีครั้งนะครับ หากว่าตุรกียินยอมส่งระบบขีปนาวุธ S-400 ให้กับประเทศอื่น ซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีฮาคาลฟิดานกล่าวว่าตุรกียินดีเปิดรับข้อตกลงที่ว่านี้นะครับ โดยประเทศที่อยู่ในข่ายที่ตุรกีอาจส่งขีปนาวุธ S-400 ของรัสเซียไปให้ก็คือพันธมิตรใกล้ชิดของตุรกี เช่นอาเซอร์ไบจาน กาตาร์หรือลิเบียนะครับ
After the purchase of the anti-aircraft missiles, which was unprecedented. And I think that some people in Erdogan's cabinet also admit that this was a big mistake.
ครับโอนูอิสซีผู้เชี่ยวชาญ ด้านกิจการรัสเซียแห่งมหา
Turkey's purchase of the S-400s
วิทยาลัย
was very costly endeavor.
คาดิฮัสในนครอิสตันบูลกล่าวว่าการซื้อขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานจากรัสเซียนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และคณะรัฐมนตรีบางคนของประธานาธิบดีเออร์โดแวนเองก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ การซื้อ S-400 ของตุรกีมีต้นทุนที่มากมายจริงๆนะครับผู้เชี่ยวชาญผู้นี้บอก และนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าระบบขีปนาวุธ
Türkiye
S-400 นั้นถือเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างรัสเซียกับตุรกี
Rusya ilişkilerini değerlendirdik.
และสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยลงกับกรุงวอชิงตัน
Suriye'deki gelişmeler,
ไปพร้อมๆกันนะครับ
Rabbimden niyaz ediyorum. İşte bu sabah
การลงนามซื้ออาวุธที่ว่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างตุรกีกับ
Sayın Putin'le birlikte 9 milyonu
สหรัฐนะครับ
ve bugün yine
หลังจากที่รัฐบาลกรุงอังการา
biraz sonra izninizi alacağım.
กล่าวหาว่าอเมริกาอยู่เบื้อง หลังความพยายามก่อรัฐประหารในตุรกีเมื่อปี
Zelenski ile.
2016 แต่ทางสหรัฐก็ยืนกรานปฏิเสธนะครับ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของสองประเทศเริ่มกลับมาดีอีกครั้ง เมื่อตุรกียินยอมรับรองให้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกขององค์การนาโตและสหรัฐก็ตอบแทนตุรกีด้วยการยินยอมขายเครื่องบินรบไอพ่น F-16 ให้แก่ตุรกี คือ F-16 เนี่ยยอมที่จะขายไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยตุรกีเขามองว่า
ค่ะ
F-16 เนี่ย ดูด้อยกว่าเครื่องบินรบล่องหน F-35 และที่สำคัญคือกรีซซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านประเทศคู่แข่งของตุรกีเนี่ยกำลังจะซื้อ
อืม
F-35 จากสหรัฐเช่นกันครับ
When you read Turkey's hawks, everybody is afraid that the Air Force balance over the Aegean
ครับโซลีโอ เซลนะครับผู้
is now tilting or is going to be tilting
เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งมหาวิทยาลัยคาดิฮัสกล่าวว่าเมื่อดูท่าทีของผู้นิยมนโยบายทางการทหารหรือบรรดาสายเหี่ยวในตุรกีพบว่าทุกคนหวาดกลัวว่าสมดุลของกองทัพอากาศในแถบทะเลเอเจียนนั้นจะเอนเอียงไปทางกรีซมากกว่านั่นเอง
in favor of Greece.
ถึงกระนั้นนักวิเคราะห์ก็เชื่อนะครับว่าการที่ตุรกีจะตัดสินใจรับข้อเสนอซื้อ F-35 จากสหรัฐแลกกับการส่งระบบ S-400 ให้แก่ประเทศอื่นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความคืบหน้าของความสัมพันธ์กับสหรัฐต่อจากนี้นะครับ
Turkey can easily renounce on S-400. It is a political decision. It is not military
ครับฮูเซยินแบ็กซีหัวหน้าสถาบันวิจัย
necessity. It's a political
Foreign Policy ในกรุงอังการากล่าวว่า
decision and political compromise.
ตุรกี สามารถทิ้งระบบ S-400 ได้ไม่ยากเพราะเป็นการตัดสินใจทางการเมืองไม่ใช่ความจำเป็นทางการทหาร
So far, S-400 helped Turkey increase the level of negotiations with NATO and the United States of America.
ซึ่งที่ผ่านมา S-400 มีความสำคัญในฐานะที่เป็นตัวช่วยที่เพิ่มอำนาจการต่อรองของตุรกีกับองค์การนาโตและสหรัฐเท่านั้น นักวิเคราะห์ยังเชื่อด้วยนะครับว่าการที่ตุรกีซื้อระบบ S-400 จากรัสเซียนั้นเคยถูกมองว่าเป็นชัยชนะทางการทูตของรัฐบาลกรุงมอสโกและก็ทำให้ตุรกีเนี่ยแตกแยกกับชาติสมาชิกองค์การนาโตแต่ว่าถ้าหากตุรกีตัดสินใจทอดทิ้งระบบขีปนาวุธนี้จริงๆก็จะถือเป็นชัยชนะสำคัญของกรุงวอชิงตันเช่นกันนะครับคุณนิติการ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะระหว่างการชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์กับสหรัฐแล้วก็ความสัมพันธ์ของรัสเซียในกรณีของตุรกีนะคะ
ครับ